บาโนบากิมาสก์หน้าและสกินแคร์ที่คิดค้นและพัฒนาสูตรเพื่อผิวคนไทยนะคะ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลบาโนบากิ ผู้นำด้านศัลยกรรมและความงามอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้นะคะ จับมือกับบริษัท Beyond Beauty Trade จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านความงามนะคะ หลากหลายแบรนด์ชั้นนำจากประเทศเกาหลีใต้ เดินหน้ารุกตลาดความงามในเมืองไทยแบบจัดเต็มนะคะ ชูกลยุทธ์ Idol Marketing นะคะ ดึงไอดอลหนุ่มหน้าใสนะคะ อย่างหนุ่มเตนล์ NCT นะคะมันนั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ประจำภูมิภาคเอเชีย คนแรกอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อเสริมทัพความปังแบบทำถึง โดยพาเหรดกิจกรรมนะคะ Brand Meet แล้วก็ Lucky Draw สุดจึ้งเสิร์ฟความสนุกสไตล์เคป๊อปนะคะเจาะตลาดคนรุ่นใหม่ New Gen พร้อมสร้างนิยามใหม่ของการบำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะ ในแบบฉบับ Beauty Lover สายเกาหลี โดยการเปิดตัวไอเทมใหม่ล่าสุดนะคะ ครั้งแรกของบาโนบากิกับผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เพื่อเจาะตลาดสินค้า non-mask กับ Marshmallow Cream นะคะครีมบำรุงผิวสีสูตรพิเศษสำหรับกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ตัวช่วยเพื่อผิวเนียนใสนุ่มเด้งเสมือนมัสเมลโล่อิ่มน้ำสวยฉ่ำสไตล์เกาหลี พร้อมตั้งเป้ายอดขายเติบโต 30%ในปี 2567 ไปเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณยศพรนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Beyond Beauty Trade จำกัด พร้อมด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลบาโนบากิ ให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
จริงๆแล้วก็เป็นการขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็เป็นการเปิดตัวน้องเตน NCT ที่เป็น Brand Ambassador of Asia ซึ่งเมืองไทยเป็นที่แรกนะคะ ที่หลังจากปล่อย teaser ไปอะไรเงี้ยก็มาเปิดตัวที่นี่เป็น Meet and Greet ของแบรนด์บาโนบากิ แล้วก็ในงานจริงๆ แอบอยากบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ยก็อยากจะขอบคุณน้องๆจริงๆ เพราะว่าทราบมาว่าที่เมืองไทยอ่ะฐานแฟนคลับน้องเตนเองก็เยอะ แล้วก็ขอบคุณกับการที่น้องๆทุกคนเนี่ยซื้อบาโนบากิ แล้วเขามีความประทับใจกลับมาซื้อซ้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าก็จัดที่เมืองไทย เราก็ยินดีเป็นประเทศแรกค่ะ
저는요, 한마디로 말씀드리면 너무 감격스러워서 울 것 같아요.
ก่อนอื่นนะคะคุณดรบันเจยงบอกว่าวันนี้ดีใจมากดีใจแบบน้ำตาจะไหลเลยค่ะ
<laughs> 사실 이 행사 준비하기 위해서 저희 BBT 그리고 저희 바노바기 스태프들 너무 고생 많았고요. 태국 팬들한테도 태국 팬들이 너무나 사랑하는 텐을 이런 콘서트를 통해서 한번 보여줄 수 있는 자리가 돼서 여러 가지 뜻깊게 생각하고 있습니다.
แล้วก็ ก่อนอื่นนะคะในการจัดงานของวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางทีมบริษัท BBT ฝั่งไทยเรา หรือว่าจะเป็นฝั่งบาโนบากิของเกาหลีเองอะค่ะ staff ทุกคนก็คือทำงานหนักมากเพื่อที่จะให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็คิดว่าแฟนๆของคุณเตนนะคะก็ให้ความรักกับทางบาโนบากิกับสินค้าของบาโนบากิมากๆด้วยเช่นเดียวกันไงก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะวันนี้
저희 바노바기 브랜드가 제일 잘하는 국가 중에 하나가 바로 태국이죠. 그리고 태국 분들이 가장 사랑하는 그 아이돌은 역시 저는 텐이라고 생각을 했습니다. 그리고 저희가 인연이 돼서 텐을 저희가 원하는 대로 모델을 쓸 수 있게 된 거고요. 그런 면이 어떻게 보면 태국 분들한테도 더 저희 바노바기 브랜드를 더 좋게 볼 수 있고, 저희도 태국에서 사랑하는 저희 바노바기 브랜드에 어떤 보답을 할 수 있게 돼서 너무 기쁘게 생각하고 있습니다.
ตอนนี้นะคะก็ที่ต้องบอกว่าเหตุผลที่เลือกคุณเตนมาเป็นตัว brand ambassador ของเราค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตลาดที่ทางคุณหมอนะคะแล้วก็ทีมบาโนบากิเห็นว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญและให้ความสำคัญมากๆคือตลาดของประเทศไทย และก็ที่เลือกคุณเตนเพราะหนึ่งก็คือคุณเตนก็คือเป็นคนไทยด้วย แล้วก็คุณเตนเองก็มีแฟนคลับที่เป็นชาวไทยค่อนข้างเยอะ รวมถึงมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นในไทย หรือว่าจะเป็นที่เกาหลีเอง หรือว่าจะเป็นต่างประเทศเองเนี่ยค่ะก็มีชื่อเสียงด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกคุณเตนนะคะเป็นหนึ่งในตัวเป็น brand ambassador ของไทยนะคะ
이번에 출시되는 마시멜로 제품은 day와 night이 구분되어 있는 특징을 갖고 있고요. Day는 아무래도 이제 우리 피부라는 건 낮과 밤이 달라요. 낮 동안에는 피부를 보호하는 게 중요하고 유해환경으로부터 밤에는 피부가 회복하는 게 중요하긴 하고, 그리고 이제 제형도 저희가 바노바기 하면 젤리 마스크가 생각나잖아요. 이번에는 마시멜로 제형으로 또 재미있게 제품을 만든 특징이 있습니다.
ก่อนอื่นนะคะ ในส่วนของตัว Marshmallow Cream ตัวนี้ก็จะมี 2 ตัวนะคะ คือเป็น Day Cream กับ Night Cream ที่ทำตัว Day กับตัว Night แยกกันนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคนไทยอะค่ะตอนกลางวันจะเจอกับพวกมลภาวะ หรือว่าเป็นพวกแสงแดดที่ค่อนข้างแรงทำให้ผิวอะค่ะ เสียหายค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตัว Day Cream อะค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลแล้วก็ปกป้องผิวจากมลภาวะเหล่านั้น แล้วก็ในส่วนของ Night Cream ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว หลังจากที่เราไปเจอมลภาวะมา เพราะฉะนั้นก็คือเป็นสูตรที่เหมาะกับคนไทยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวมัชเมลโล่ค่ะที่ตั้งมาเพราะว่าคนไทยจะรู้จักบาโนบากิในชื่อของเจลลี่มาร์คค่อนข้างเยอะ ก็เลยตั้งชื่อมัชเมลโล่มาเหมือนเป็นการเลียนเสียงการมัชเมลโล่กับเจลลี่ให้มันน่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะ
당연히 저희가 미백과 그리고 여드름에 정말 좋은 성분들이 들어가 있습니다.
ในส่วนของส่วนประกอบของตัว Marshmallow Cream ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนประกอบที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสและเรื่องสิวซึ่งเป็นปัญหาหลักๆของคนไทย ก็คือมีตัวส่วนประกอบเป็นตัวนี้เป็นตัวหลักมีอยู่ในนั้นแน่นอนครับ
จริงๆอะค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอบแทนคนไทยด้วยที่ใช้บาโนบากิมีการซื้อซ้ำแล้วก็ใช้มาหลายปีแล้ว แล้วก็ดีใจที่ทางบาโนบากิประเทศเกาหลีเห็นด้วยกับการที่เลือกเตน NCT มาเป็น brand ambassador แล้วก็ ให้กับเมืองไทยจัด Meet and Greet เป็นที่แรกด้วยนะคะ แล้วก็ฐานหวังแค่ไหนคือตอนตกใจมากเลยตอนนั้นออก photocard มา DX Mark อะค่ะ ออกมาแบบว่าแบบ pre-order ด้วยนะ ก็โซเอาแบบว่า pre-order แบบแป๊บเดียวหมดใน 5 นาทีหรือ 10 นาทีเนี่ยค่ะ คือดีใจมาก แล้วก็คิดว่าคือตอนนั้นนะเอาจริงๆไม่คาดคิดว่าการต้อนรับของน้องเตนนะคือจะดีขนาดนี้ หรือแม้แต่มาร์คซองแดงเองก็ตาม ที่แบบโซเอาแล้วขาดตลาดไปเดือนกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเห็นว่าการตอบรับของน้องเตนดีขึ้น ตอนแรกก็หวังว่าน่าจะ growth ประมาณ 30% เหมือนปีที่แล้ว แต่พอเห็นกระแสโซเอามา2ครั้งติดกันใน 2 เดือนนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ 40% แล้ว <laughs> ก็ขอบคุณน้องเตน NCT แล้วก็แฟนคลับด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเป็นอยากจะบอกอ่ะไม่ได้อวยตัวเองว่าเราเป็นแบรนด์ที่จริงใจนะ คือ ที่คุณหมอบอกว่าใส่ ingredient อะไรไปเนี่ย อันนี้อยากจะบอกเป็นภาษาไทยให้ว่าที่เขาอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์อ่ะมาอยู่ในนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบพลิกหลังกองอ่านพลิกหลังซองอ่านเนี่ยจะเห็นว่า ingredient แบบที่เคาน์เตอร์แบรนด์เขาใส่กันอ่ะเราใส่อยู่ในบาโนบากิในผลิตภัณฑ์บาโนบากิด้วย เพราะฉะนั้นเราเป็นแบรนด์ที่จริงใจว่าเราใส่จริง ๆ มันเกิดประสิทธิภาพจริง ๆ ก็เลยทำให้น้องติดใจ ก็น้องเตนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเข้ามาลอง แต่ถ้าเขาลองแล้วเขาบอกรู้สึกว่าซื้อเพราะไอดอลเนี่ยก็คงไม่ซื้อซ้ำแต่เนี่ยหลาย ๆ คนในที่นี้คงมีโอกาสได้ลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำจริง ๆ ก็เลยแบบว่าอาจจะหวังผลไปถึง 40% ได้ปีนี้ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากสักนิดนึงค่ะสำหรับแฟนๆบาโนบากิเองแล้วก็รวมถึงแฟนๆน้องเต็น ว่าให้ช่วยติดตามข่าวสาร เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราน่าจะต้องมีกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มเติมกับทางแบรนด์แน่นอน
ค่ะก็ฝากผ่าน Facebook Fanpage ของบาโนบากินะคะ Cosmetic Thailand แล้วก็ของTikTok ช่องทาง TikTok ก็มีนะคะ ช่องทาง Twitter นะคะ ช่องทาง X แล้วก็ IG ด้วย รวมถึงบาโนบากิเกาหลีด้วยนะคะ ที่เป็น Official บาโนบากิ Official ที่ประเทศเกาหลี
แฟนๆ สามารถร่วมสัมผัสกับอีกขั้นของการฟื้นบำรุงผิวพรรณนะคะไปกับบาโนบากิทุกสูตรได้แล้ววันนี้ในทุกช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะหรือจะติดตามข่าวสารและก็การจัดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage บาโนบากิไทยแลนด์ได้เลยนะคะ